วันนี้ขอพาไปกินข้าวที่บ้านคนเกาหลี
เอ้ยไม่ใช่
นี่คือร้านบางกอกตุกเบกี
ร้านอาหารเกาหลีสุดอบอุ่น ที่มีคุณแม่คนเกาหลีมาทำให้กิน แล้วดูสิเครื่องเคียงมาแบบจัดเต็มมาก
แล้วเครื่องเคียงกับชาเกาหลีก็เติมได้ไม่อั้นด้วยนะ
ที่นี่เขาจะเสิร์ฟอาหารในหม้อดินตุกเบกี หม้อดินเผาแบบเกาหลีแท้ๆ ที่ทำให้รสชาติอร่อยมากขึ้นไปอีก แล้วเนี่ยมันได้ feel แบบคนเกาหลีกินม็อกบัง แล้วก็เหมือนนั่งกินอยู่ในซีรีส์เกาหลีเลย อยากให้ลองมากินคำจาทังของร้านนี้ กระดูกหมูเปื่อยนุ่มผักหลากหลายแบบแน่นๆหม้อ ซุปกลมกล่อมเป็นเมนูที่คนเกาหลีชอบกินมาก จะแห้นกินทั้งกระดูกหรือจะเลาะหมูเปื่อยๆมาจิ้มน้ำจิ้มคำจาทังก็โคตรดี เขามีทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่ให้สั่งได้ อันนี้คือไซส์เล็กนะทุกคน จุกมากล้นหม้อเลย แล้วนี่เซตเนื้อย่างไม่ต้องย่างเองให้ยุ่งยาก มาพร้อมเครื่องเคียงแน่นๆน้ำจิ้มหลากหลายแบบ มีหนวดปลาหมึกกิมจิผักดอง กินแบบคนเกาหลีเลยนะ คือมีหลากหลายจริงๆ น้ำจิ้มก็เยอะเหมือนกันแล้วอร่อยทุกอย่าง กินเนื้อย่างร้อนๆเครื่องเคียงหลากหลายกับผักสดๆเนี่ยคือฟินมากเลยนะ แล้วก็มีซี่โครงหมูตุ๋นซอสพิเศษ ไม่รู้ว่าซอสอะไรแต่ว่าเข้มข้นหมูร่อนออกจากกระดูกแบบนี้เลย บิบิมบับร้อนๆคลุกเคล้ากันแบบควันฟุ้งๆ บอกเลยว่าถ้วยนี้มีแต่ความหอมและให้มาแน่นๆเลย แล้วก็มีบูโกกิเนื้อวุ้นเส้นเกาหลีแน่นๆเต็มหม้อ และนี่ตอกโบกีชีสแบบยืดเยิ้มอร่อยมาก เดือดปุดๆเลยจ้า
หรือจะไข่ม้วนทรงเครื่องชีสยืด
เอาดีๆบางมื้อเราไม่ได้แค่อยากอิ่มอย่างเดียว แต่อยากจะเจอร้านที่มากินแล้วรู้สึกประทับใจแบบนี้เลยใครอยากได้บรรยากาศกินข้าวบ้านคนเกาหลีแท้ๆแล้วอาหารอร่อยทุกเมนู แวะมาลองเลยที่ร้านบางกอกตุกแบกีพระรามสาม
ได้กินแล้วอิ่มท้องอิ่มใจมากบอกเลย หารกันแล้วคุ้มแน่นอน